GD Party ค่ะคุณลูกค้ากล้าท้าเลยนะคะ ว่างานดีสุดในเมืองไทยค่ะ ยาแนวเดินด้ายสีเดียวกันนะคะ ต้นตำรับต้องที่นี่ที่เดียว at Jingle Bell Store นะคะ สาย canvas ที่เราผลิตมาเนี่ยเราก็เลือกสรรให้เข้ากับสีหนังของกระเป๋าค่ะ เราผลิตทีนึงก็เป็นพันๆใบแบบนี้นะคะ ลูกค้า 6 ใบขึ้นไปราคาส่งค่ะ คละสีคละแบบคละไซส์ได้นะคะ ราคาส่งก็บอกเลยค่ะ ถูกสุดในเมืองไทยค่ะไปขายต่อนี่คือกำไรดีมากเลยนะคะ ใครที่แบบอยากจะหาอาชีพเสริมนะคะ หารายได้เพิ่มบอกเลยค่ะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ ขายของผู้หญิงนั้นคือบอกแล้วว่ายังไงก็ขายได้นะคะ เพราะว่าขายของผู้หญิงนั้นดีกว่าของผู้ชายค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะว่า GD Party นั้นของเราคุณภาพเกรดพรีเมียมงานสวยขนาดไหน ลูกค้าถามไปถามมาเฮ้ยนี่หนังแท้หรือเปล่าเปล่านะจ้านี่คือหนังเทียมค่ะ คือหนังเทียมหรือหนังปลอมนั่นเองค่ะ แต่คุณภาพที่เราผลิตมาบอกเลยว่าโอ้ยสวยเป๊ะปังเวอร์อะไรเวอร์นะคะ ยาแนวเดินด้ายสีเดียวกันเก็บงานเรียบร้อยสุดอะไรสุดนะคะ เราผลิตได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่เงินหรืออะไหล่ทองนะคะ ข้างในกว้างเนาะนี่เลยจ้าข้างในเราก็ใช้หนังสีเดียวกันกับที่ผลิตของข้างนอกนะคะ ใครใส่ของเยอะตรงแป๊กข้างนอกก็ กว้างไปอีกถอดออกมาได้อีกนะคะ นี่เลยค่ะ กระเป๋าตังใบยาวนะคะ กระเป๋าตังเนี่ยขนาดว่า 20 เซนหรือ 8 นิ้วก็ใส่ได้สบายค่ะ เอามีเงินเยอะค่ะ กระเป๋าตัง2ใบก็ใส่ได้นะคะ iPhone มือถือใส่ได้อีก 3-4 เครื่องนะคะ นี่ที่พี่ใส่ยิ่งกว่านั้น เราแถมมาให้อีกค่ะคุณลูกค้านอกจากกระเป๋าสวยแล้วนะคะ นี่แถม insert bag ให้อีก1ใบจ้าสำหรับสาวๆนะคะ ใส่เครื่องสำอางเนาะใส่ของจุกจิกจุกจิกได้เลยนะจ๊ะ แถม insert bag นะคะ สาย insert bag ที่เราแถมมาหรือสาย canvas เนี่ยค่ะแล้วก็เลือกให้เข้ากับสีหนังเนาะให้มันสวยงามนะคะ คุณลูกค้า แถมอะไรอีกคะอ้าวนี่เลยค่ะ แถม สายหนังนะคะ สายหนังนี่ก็ปรับขนาดได้อีกค่ะ สั้นยาวก็ลองเลือกได้ตามใจเลยนะคะ ปรับขนาดเองได้ค่ะ ของแถมฟรีเยอะมากขนาดนี้ค่ะ ราคาส่งก็ถูกเวอร์ค่ะ ของคุณภาพขนาดนี้ราคาส่งขนาดนี้ไม่มีใครให้คุณได้ค่ะ นอกจากบริษัทของเรา นอกจากโรงงานของเรา at Jingle Bell Store ของเรานะคะ เราคัดสรรแต่คุณภาพ ไม่ว่าจะเป็น material ตั้งแต่วัสดุที่ใช้นะคะ หนังเอยอะไหล่ที่เราใช้ทุกอย่างขึ้นแบบขึ้นบล็อกทุกอย่างเราใช้ช่างชำนาญการทุกอย่างที่มาผลิตสินค้าของโรงงานเราทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้างานสวยปังมากค่ะนี่นะคะ1ใบนั้นเรามีแถมอะไรให้บ้าง insert bag ให้อีก1ใบสาย canvas 1เส้น แล้วก็ สายนั้นคือสามารถปรับขนาดได้แล้วก็ insert bag งานสวยๆเป็นแบบนี้นะคะไซส์24ค่ะไซส์นี้คือ cross body ได้น่ารักมากเลยนะคะ ใครชอบสีไหนก็ทักมาได้นะคะ6ใบขึ้นไปให้ราคาส่งค่ะคละสีคละแบบคละไซส์ได้นะคะ เช่นเอ้ย คุณจินนี่จะเอาสีดำ1ใบได้ไหมแล้วเอารุ่นอื่นสีอื่น คือบอกแล้วคุณเอา6ใบเนี่ยเอา6รุ่น6แบบ6ขนาดเลยก็ได้นะ บอกแล้วว่าที่นี่เรายืดหยุ่นมากค่ะ ลองค้าขายดูก่อนนะคะ ลงทุนแค่ 2-3 พันบาท ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Jingle Bell Store ได้แล้วค่ะหลังเปิดบิลแล้วนั้นเราจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็มีรูปสวยๆให้คุณโพสต์ขายได้หน้าที่ของคุณคุณโพสต์ขาย และหน้าที่จัดส่งเป็นของเราเองค่ะ คุณลูกค้านี่เลยนะคะ ของเข้าเยอะมาก ถ้าของไม่ดีจริงบอกเลยว่าเราไม่ยืนหยัดยืนเบอร์หนึ่งได้ขนาดนี้นะคะ เรื่องของผลิตกระเป๋าแฟชั่นในเมืองไทยนะคะ ทุกคนก็ต้องมาหาเราเป็นแบบนี้ค่ะ ยินดีรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทักมาได้เลยเนาะใบเดียวก็ขายนะคะ ทักมาได้เลยจ้า GD Party เข้าเยอะมาก